สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาพูดมาคุยกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นก็ขอกาแฟร้อนๆอุ่นๆจักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้ออกมารับบรรยากาศข้างนอกหมู่เจ้า นี่ก็คือฝาผนังบ้านเนาะค่ะ ต่อเนื่องจากกันสวนคนข้างๆบ้านนะคะ มุ้ยก็สิได้มาพูดมาคุยกันเนาะค่ะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ขอจักจุบก่อน เป็นจั่งใดน้อสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮง สุขสนุกสำบายกันอยู่บ่ค่ะนะคะ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ มาเว้าเรื่องนี้ดีกว่าเนาะ ตั้งแต่ก่อนแต่กี้เนาะค่ะ มุ้ยก็บ่ได้คิดบ่ได้ฝันนะคะว่าสิได้มาอยู่นี่โดนปี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ มาพบมาคบในสังคมคนไทยนำกันนะคะ หมู่พวกก็สิแตกต่างแขนงกันไปเบิดซุคนนะคะ ต่างฝ่ายงาน แล้วก็ต่างถิ่นฐานกันมานั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็ในหัวข้อนี้ก็ที่จะมาเว้าคักๆเนาะ มันก็เป็นประสบการณ์ของสาวสว่างโดยตรงเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดนั่นเอง คือเจอเจ็บหนักบทบาทนี้มาจากหมู่คนนี้เนาะค่ะ เอ้า เริ่มต้นก็คือว่าเฮาเป็นเด็กนักเรียนเนาะ เอาในช่วงในวัยนักเรียนนี่ล่ะมาเว้าสู่ฟังเนาะ ช่วงนั้นก็ยังฝึกภาษาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ มุ้ยก็ได้เทิงไปเรียนพร้อมแล้วก็อยากจะไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะ เพื่อหยัง เพื่ออยากให้เจ้าของนี่หาซื้ออยากซื้อกินเองได้ แล้วก็บ่ต้องมาขอแฟนดู ณ โมเมนต์นั้นคิดจั่งซั้นนะคะ ก็เลยว่า เออ เฮาไปเฮ็ดหยังก็ได้ดอกนา บ่จำเป็นต้องแบบต้องไปเป็นพนักงานประจำของเขาหรือจั่งใดก็ได้ ไปเฮ็ดพาร์ทไทม์ก็ได้ จั่งซี้เนาะค่ะ ในระหว่างนั้นมุ้ยก็ได้รู้จักกับหมู่อีกผู้หนึ่ง เอ้า สิบอกว่า ex friend ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าคนที่เคยคบค้าสมาคมกันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็สิเป็นเรื่องพาสก่อนๆมานะคะทุกคน มุ้ยก็เลยได้ไปคุยกับหมู่ผู้นี้นะคะ ไปคุยกับเขาว่า ฉันเห็นเธอเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารนั่น เขาต้องการพนักงานบ่ สิเสิร์ฟ สิล้างถ้วย สิเฮ็ดหยังก็ได้ ผู้หมู่นี่ก็เลยว่า มีนะ มี เขาสนใจอยู่ เขาสนใจ แต่ว่าบ่จำเป็นต้องไปเลือกดอก อันล้างถ้วยล้างจานนั่นน่ะ ไปเฮ็ดงานตำแหน่งเดียวกันกับฉันนี่ นี่คือหมู่บอกนะคะ ตำแหน่งอิหยังน้อ ก็ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดการเฮ็ดงานจักเทื่อ ไผสิมาให้ตำหนอกตำแหน่งเฮา แม่นบ่คะ ในความคิดของมุ้ยเป็นในลักษณะนั้นนะ แล้วบาดนี้ก็เลยได้ไปสอบถามเนาะ เขาก็รับนั่นล่ะเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวียกงานมันหลาย ถ้วยกองมหึมาเลยเด้ทุกคนค่ะ เพราะร้านอาหารเป็นร้านใหญ่ ตกลงได้ไปเฮ็ดไส ในร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารตรงนั้นก็สิเป็นแบบเขาเปิดให้ทั้งทัวริสต์เข้าเนาะค่ะ แล้วก็มันเป็นทุ่งกว้างเพื่อแบบจั่งใดล่ะ คนผ่านไปผ่านมาเป็นปาร์คเลยล่ะนะคะทุกคน ปาร์คเพื่อให้คนรอบๆ บริเวณนั้นเข้าไปแบบ คือเฮ็ดอิหยังตามอัธยาศัยได้ ทำนองนั้นเนาะค่ะ สิไปจ็อกกิ้งบ่ หรือสิไปแล่น หรือสิไปเฮ็ดหยังก็ได้นะคะ เพราะว่าหลายๆ ท่านเนาะค่ะ ที่มาอยู่ทางนี้ หรือว่าคนทางนี้โดยตรงนะคะ เขาบ่มีบ้านนะคะ เขาอยู่อพาร์ตเมนต์จั่งซี้ อพาร์ตเมนต์มันเป็นส่วนหนึ่งแค่สามารถนอนได้ พักผ่อนได้นะคะ ระเบียงมีนะคะ แต่ว่าคุณไม่มีใบเขียว ไม่มีแบบจะมาย่างนำพื้นดิน บ่มีนั่นเองเนาะค่ะ มันมีแค่ระเบียงให้ย่าง อย่างอื่นบ่มีนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยว่า โอเค เดี๋ยวสิลองเข้าไปเนาะ แต่ว่าอย่าไปตกลงเขาว่าต้องล้างถ้วยล้างบ่วงเด้ ก็บอกมุ้ยจั่งซี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่ารับแค่ตำแหน่งเดียวคือพนักงานล้างจาน เขาก็บอกจั่งซี้เนาะค่ะ โอเค มุ้ยก็เข้าไป อุ๊ย เห็นเงิน 10-20 ยูโรก็ อุ๊ย มุ้ยดีใจเด้ เพราะหยัง เพราะว่าเฮาเข้าไปเฮ็ดงานนั่น เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิมาได้เฮ็ดงานแล้วก็ได้เงินเลยเนาะค่ะ ด้วยความที่เฮาเป็นสตาร์ทแรกนะ สตาร์ทเริ่มต้นในการที่มาอยู่ทางพี้แล้วออกหางานเฮ็ดเอง เป็นในลักษณะนั้นนะคะ แล้วเข้าไปเนาะ แล้วก็อีกความหนึ่งที่มุ้ยก็บ่ตะขิดตะขวางดอก ที่แรกๆ ก็บ่ได้คิดว่าสิไปเฮ็ดงานล้างจานแม่นบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหมู่กระตุ้นให้ความมั่นไว้ ให้คำมั่นเฮาไว้ว่า เขาสิให้เฮาเฮ็ดงานนั่นในตำแหน่งเดียวกันกับเขาแม่นบ่คะ นี่คือเขารับปากเฮาไว้แล้วแม่นบ่ กะเข้าไปปุ๊บเนาะ ไปเฮ็ดงานได้ประมาณเดือนหนึ่ง โอเคนะคะ ก็ถือว่าประสบการณ์เฮาก็มีเพียบพร้อมเนาะค่ะ คือล้างถ้วยบ่ต้องถามถึงหมู่เจ้าเอ้ย กองพะเนิงนะ กองพะเนิงอีหลี ต่อมื้อนั่นบ่ต่ำกว่าเป็น 200 ใบ <laughs> 200 ใบ บาดนี้สิเป็นพวกช้อนส้อมหรือว่าพวกอันของเล็กๆน้อยๆ จิ๊บจ้อยของเขานะคะ เวลาเฮากิน hapje หรือว่าเขาเอิ้น appetizer เนาะค่ะ มันจะเป็นถ้วยน้อยตะออแตะแอะนู่นนี่นั่นน่ะนะ เจ้าหลายแฮงนะคะ เฮ็ดงานได้เดือนหนึ่ง มือพังหมู่เจ้า มือนี่บอกเลยว่าพัง บ่รู้ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด แต่ก็ในกรณีที่เฮาไปแล้วเนาะ เขาก็บ่ได้บอกเฮาว่าใส่ถุงมือได้โน่นนี่นั่นเด้ เพราะว่าถ้าเฮาใส่ถุงมือแล้ว น้ำร้อนกับพวกอันของที่มันสกปรกแม่นบ่ค่ะ ถ้ามันได้ถืกถุงมือยางล่ะ ทุกคน มันก็เกาะติดแม่นบ่ มุ้ยก็เลยเลือกที่จะบ่ไปใส่ตรงนั้น เพราะว่าเห็นอยู่เฮือนเจ้าของก็ใส่จั่งซั้นอยู่แล้วเนาะค่ะ บาดนี้ก็เลยถาม อัน เฮ้ย ว่าซั้น โตคือว่าโตสิให้เฮาเฮ็ดตำแหน่งเดียวกันกับโต มันคือมาเป็นจั่งซี้ ก็เลยถามจั่งซี้เนาะค่ะ โอ๊ย มึงมาแค่ทีหลังกู มึงก็อะไรจะกระเสือกกระสนถึงขนาดนั้น ทำนองนี้เลยเด้ทุกคน นี่คือคำว่าหมู่ให้คำมั่นไว้นะ อย่าหลงเชื่อหลายนะ บอกตรงๆโลด เอ้า โอเค บ่เป็นหยัง ถ้าว่าจั่งซั้น เดี๋ยวฉันก็สิเฮ็ดต่อไป เพื่อหยัง เพื่อบ่อยากสิได้ขอเงินแฟนมาหาซื้อขนอกขนมข้าวต้มข้างนอกบ้านนั่นเอง ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สักพักหนึ่ง มึงก็รอไปก่อนได้ไหม ทำนองนี้เนาะค่ะ เอา รอก็รอ ก็ท่าไปเรื่อยๆ ท่าไปสักพักหนึ่ง ก็ได้ไปติดหูนี้ ได้ยินมาเลยเด้ทุกคนว่า เขาก็ไปเว้าพื้นเฮาเนาะค่ะ เขาก็ไปเว้าพื้นเฮามาเลย ได้ยินจังๆเลยว่า อุตส่าห์หางานให้แล้วยังจะมาตีเสมอภาค ทำนองนี้นะทุกคน หมู่เดียวกัน แล้วก็เจ้าของเป็นคนให้คำมั่นกับหมู่เอง นี่ล่ะคือบ่ควรขนาดเลยนะคะ เว้าคักๆโลด การที่เฮาไปคบค้าสมาคมกับหมู่คนไทยนะคะ จั่งใดก็ตามเฮาต้องเว้นระยะไว้คือกัน บ่แม่นว่าบ่เว้นระยะเด้ การเชื่อใจกันและกันนี่มันก็เริ่มสตาร์ทน้อยไปหาหลายแม่นบ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คำว่าใจของคน จิตใจของคนนี่มันยังบ่ได้ มันเป็นน้ำที่ลึกแล้วก็ไหลเชี่ยวขนาด เป็นการที่เฮาแค่คิดว่านะคะ คิดว่าเขาจะรักเราเหมือนเพื่อนจริงๆนะคะ จุดประสงค์ของเฮาคืออยากจะมีหมู่ที่แบบให้คำว่าความจริงใจให้กันและกัน บ่มีคำว่าสะตอนำก้นนะคะ นี่คือเว้าตรงๆโลดกับมุ้ยเองเนี่ย ประสบการณ์ตัวนี้มานี่คือเจ็บพอสมควรนะคะ เขาก็ไปเว้ากับหัวหน้าอยู่ในงานนั่นล่ะ คืองานนั่นมันก็มีนั่นแหละตำแหน่งว่าง แต่เมื่อเขาเห็นว่าเฮานั่นเฮ็ดได้นะทุกคน ด้วยที่ว่าเฮาก็บ่ทันได้เก่งภาษาแม่นบ่ เฮาก็ฟังออกแหน่บ่ออกแหน่นะคะ ออกแหน่บ่ออกแหน่ แล้วเขาก็ไปคุยภาษาอังกฤษกันนั่นล่ะทุกคน มุ้ยก็มุ้ยสิรู้เรื่อง ว่าเขาสนใจให้เฮาเข้าไปเฮ็ดในครัวอยู่นะคะ แต่ผู้เพิ่นนี่ก็ว่า โอ้ย มันทำได้แค่นั้นแหละ ทำนองนี้เนาะค่ะ เว้าแบบว่าในเชิงที่ติดลบกับเฮาขนาด บ่อยากให้เฮาได้ดีไปกว่ากันนะคะ นี่คือในหมู่คนไทยนะ ถ้าคบกันต้องเลือกดีๆนะคะ เลือกหยัง เลือกที่ว่าเฮาคบเพื่อหยังนะ ต้องไปดูจุดประสงค์พร้อม บางเทื่อทุกคนบอกว่าคบกันไปไม่เสียหลาย คบกันไปบ่เสียหลายอยู่ก็จริง แต่เสียหยัง เสียเวล่ำเวลา เสียคำเว้าคำจา ลางเทื่อนะ อันนี้บ่ได้ให้ทุกคนติดลบนะ แต่ว่าให้เข้าใจคำว่าใจคนมันหยั่งยากนะคะ มันเป็นน้ำเชี่ยวที่ไหลวนลงไป ยิ่งเข้าไปลึกเท่าใดยิ่งหาทางออกยากนะคะ เฮาทดลอง ทดลองไปเรื่อยๆ อย่าทดลอง อยากจะคบคบไป บ่อยากคบเตะทั้งถิ่มเลย <laughs> ทำนองนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะ นั่นคือมุ้ยเจอมาแล้วเนาะ หลังจากนั้นบ่ กะยังแบบว่าเฮาเป็นคนที่แบบว่า เออ บ่เป็นหยัง ใช้คำว่าแล้วผ่านไปบ่เป็นหยังเนาะ เป็นคนที่ว่าบ่รู้ร้อนรู้หนาวปานใด เว้าง่ายโลด เป็นคนที่บ่ได้ใส่ใจกับเรื่องกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ ที่แบบบ่เก็บเล็กมาผสมน้อยเขา บางคนเขาเก็บมาจนเป็นกองพะเนิงแม่นบ่ แต่ว่าสาวสว่างเองนี่บ่เก็บ แล้วก็ผู้ใดเว้าใส่ร้ายปานใดก็ตาม ลางเทื่อนี่ก็บ่ได้เก็บมาใส่ใจ ก็ยังหลงดีไปเว้ากับเขาอยู่คือเก่า นี่ล่ะคือความดีของเฮามันเป็นจั่งซี้ ด้วยที่เฮาเฮ็ดแสดงกิริยาจั่งซั้น เขาหมั่นไส้บาด หมั่นไส้ แล้วบ่ได้แกล้งนะ บ่ได้แกล้ง แต่ว่าทำยังไงก็ได้ ฉันไม่อยากให้เธอได้ดีกว่าฉันแน่นอน นี่แหละคือเหตุผลมันออกมาบาดนี้ทุกคน ด้วยกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วมันเป็นจั่งใดล่ะ อ้าว ก็ไป มุ้ยก็ยังไปเฮ็ดงานแล้วก็ไปโรงเรียนอยู่ หนักขึ้นหนักขึ้น บาดงานมันหนักหลายแม่นบ่ มือเฮาก็เริ่มเปื่อย ซื้อยาบาดนี้ หลังจากที่หาเงินได้มาน่ะทุกคนคะ ไปเสียค่ายาหมอบาดหลายกว่าไปได้เงินมานะคะ ต่อมื้อนั่นเอง มุ้ยก็เลยบ่ไหวนะ ก็เลยต้องบอกเขาเลยว่า ฉันมาบ่ได้ละเด้อ เพราะว่ามือฉันมันพังแฮง บอกเขาจั่งซี้โดยตรงเลยนะคะ มุ้ยบอกเขาไปตามตรงแล้ว เขาก็เลยว่า โอเค บ่เป็นหยังนะคะ ก็รับได้ บาดนี้หมู่ผู้นั้นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะว่าคือเหมือนกันกับสะใจมากเลย หลอกมันได้มาได้จังๆ ว่าให้มาเฮ็ดงานจุดนี้ ณ ช่วงเวลานั้นมุ้ยก็ได้หังเหคือไปเฮ็ดแต่ ไปเรียนอย่างเดียว ไปเรียน เรียนอยู่ทางโรงเรียนโดยตรง แล้วก็ไปเรียนอยู่ที่อัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ทางฝ่ายกรมแรงงานของเมืองเขานะคะ ของบ้านเขานั่นเองเนาะค่ะ <coughs> เพื่อหยัง เพื่อที่จะหางานได้ง่ายขึ้นนะคะ มุ้ยก็ได้ไปคุยแล้วก็ไปทั้งไปศึกษานะคะ ทั้งเรื่องภาษา แล้วก็เขาเอิ้นว่าภาษางานโดยตรงนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็ได้ไปเรียน ก็หักเหก็บ่ได้พบพ้ากันโดนเติบ ด้วยความที่มันบ่ได้พ้อกันแม่นบ่ ทุกอย่างมันก็เริ่มลืมๆเลือนๆแหน่จักหน่อยแล้วนะคะ นางก็โวบกลับขึ้นมา มุ้ย ฉันมีงานให้แกนะ แกมาช่วยฉันหน่อยสิ สไตล์เดิม อีหรอบเดิม ตุ๊เจ้าบาดนี้ อีหรอบเดิมมาอีกนะ ความวัวยังไม่หายนะคะ <laughs> ความวัวยังบ่หาย แต่ว่าความควายเข้ามาบาดนี้ทุกคนเอ้ย แฮ่งหนักกว่าเก่าบาด ด้วยเฮาเนาะ มาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ผัวก็แบบว่าเห็นแต่เฮาปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานหลายๆ ก็ได้ตัดสินใจเนาะ มุ้ยก็มีเก็บเงินช่วงที่ไปเฮ็ดงานพร้อม แล้วก็เทิงเรียนเนาะ ผัวให้มานั่นก็ซื้อสกูตเตอร์ได้คันหนึ่งพอดีนะคะ ซื้อสกูตเตอร์ อันเขาให้ขี่ 25 นั่นล่ะ 25 กิโลเมตรนั่นล่ะทุกคน นั่นเป็นคันแรกนะคะ ที่มุ้ยใช้จน 3-4 ปีพู้นล่ะ เว้าง่ายโลดนะ แล้วก็เลยซื้อสกูตเตอร์ไปเฮ็ดงาน ลองไปอีกนะคะ ไปอีก มันเป็นร้านเล็ก มันไม่ร้านใหญ่หรอก ไปช่วยกันหน่อยเถอะ แก ฉันไม่มีคนช่วยจริงๆ สไตล์เดิม เอา ความที่เฮาใจดีนะคะ ใจดีกับเพื่อน เฮาก็ไปซอยนะ ไปซอย แต่ว่าเฮาก็ได้ตังค์หั่นล่ะ ก็ถือว่าเฮาไปเฮ็ดงาน เอาอีก ล่าประสบการณ์อีกทุกคนค่ะ งานร้านอาหารอีกคือเก่า แต่ครั้งนี้ไกลแน่นะ ไกลเลยล่ะ แล้วก็ตรอกซอยนี่มืดนะ เปลี่ยว เป็นทางเปลี่ยว แล้วก็อยู่คนละอำเภอ ก็ไปแล้ว ไปเฮ็ดได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่ล่ะ มุ้ยไป เพราะว่าไปแค่มื้อวันเสาร์อาทิตย์ทำนองนี้เนาะค่ะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์มุ้ยก็เรียน เรียนอยู่โรงเรียนโดยตรง แล้วก็ไปเรียนทางอันกรมแรงงานเขาโดยตรงนะคะ มุ้ยก็เลยไปเห็นอีกนะคะ โอ้ย นิสัยคนเฮาเนาะค่ะ ยิ่งไปอยู่คนประเทศเขานะ มุ้ยบอกเลยว่า เขาก็แสดงกิริยาเนาะ ทุกคนค่ะ เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยนะ เฮาก็ยังรู้จักว่าเด็กน้อยแม่นบ่ แต่บาดนี้เขาเล่นกันน่ะ มันด้วยความเล่นแบบคือบ่ไหวอะ เฮาบ่มักเล่นสไตล์เด็กน้อยแม่นบ่คะ มุ้ยก็เลยบ่ได้ใส่ใจ เห็นหมู่เล่นจั่งซั้นแล้ว มุ้ยก็แค่ห้ามหมู่ว่า เซาเถาะ อย่าเล่นจั่งซั้น คือมันทั้งเป็นตาน่ารังเกียจพร้อม เขาเล่นอิหยังบ่ คือไปล้วงกันน่ะทุกคน หนึ่งในนั้นก็อยากจะเข้ามาล้วงเฮา ก็เลยว่าหยุดเลย เพราะว่าฉันเป็นคนไทยแท้ ฉันบ่เป็นคนจั่งซี้ ฉันบ่เล่นในกรณีพวกเธอเล่นกัน มุ้ยแฮ่งแบบว่าเห็นแล้ว มุ้ยก็ย่างหนีแม่นบ่ ย่างหนีมุ้ยก็สูน บาดหมู่ก็เลย หมู่ผู้หญิงไทย คนไทยน่ะก็เลยว่า โหย จับนิดจับหน่อยมึงก็ไม่ได้เนาะ มึงจะหวงไว้ทำไม ขายออกแล้วนี่ ว่าจั่งซี้เนาะทุกคน มุ้ยสูนแฮงบาดนี่ สูนเลย ตัดเลย ตัดแบบเลิกคบกันไป โหย 3-4 ปีพุ้นเด้ทุกคนคะ เลิกคบเลย ช่วงนั้นเลิกคบไปเลย นี่ล่ะกรณีที่เป็นหยังคนไทยนะคะ อังบ่คบกันในเมืองนอกนะคะ เว้าคักโลดคำว่าอิจฉาริษยานะคะ บางคนก็อยากให้เฮาได้ดี บางคนก็อยากได้ดีบนหัวคนอื่นนะคะ มันมีอยู่สองกรณีดอก อิจฉากันเหลือเกินนะคะ จักเป็นอิหยังโพดพ้อเนาะ ชีวิตเฮาก็เกิดมา บ่ได้มาแบบว่ารำพึงรำพันเรื่องของเขา บ่ได้เกิดมาเพื่อสิมาขอกินอยู่นำเขาจั่งซี้เนาะค่ะ งึดอยู่คือกันนะ ความเป็นคนนี่ล่ะ แล้วทีนี้นั่น นางก็ได้แบบว่าเว้าสู่หมู่สู่พวกว่า เฮาเป็นนู่นนี่นั่นมาจั่งซั้นจั่งซี้ มุ้ยก็เลยว่า รู้หรือไม่ว่าคุณพูดอะไรออกไป แล้วมันถูกหรือมันผิด ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณพูดอะไรออกไปนะ แต่ที่แน่ๆ ถามบ่ว่าฝรั่งเบิ่งเธอจั่งใด มุ้ยก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ส่วนเล่นของเธอน่ะ เธอก็เล่นไป ฉันโอเคบ่ ฉันไม่ได้โอเคกับคุณนะ ฉันไม่ได้โอเคกับคุณ เพราะเฮาถือว่าเฮาก็เป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้วเนาะค่ะ อัน 27 28 ปีนี่ เฮาก็ ห่วย บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเด้ทุกคนค่ะ นะ เป็นสาวอยู่ก็จริง แต่ว่าก็บ่ได้เป็นสาวเด็กน้อยนะคะ แล้วก็พ่อแม่เฮาก็บ่ได้สอนให้เขามาเล่นกับผู้ซงผู้ชายน่ะ ล้วงกันจั่งซั้นนะคะ คือจั่งหาเศษหาเลยไปจั่งซั้น บ่เอานะคะ มุ้ยบ่เล่นนำเนาะ มุ้ยก็เลยจบไปนะคะ จบประเด็นนั้นพักใหญ่เลยล่ะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวขอกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนค่ะ